ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ตอน ลิขิตหลวงปู่สวง เมื่อครั้งในอดีตที่อาจารย์สงวนยังอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสนั้น ได้มีโอกาสติดตามรับใช้หลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด ซึ่งในสมัยก่อน การที่จะไปกราบหลวงปู่สวงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่าหลวงปู่ไม่มีที่อยู่ประจำ และก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าหลวงปู่ไปไหน และจะกลับเมื่อไหร่ แต่ถ้าหากว่าคนที่ไปหาอาจารย์สงวน แล้วขอให้ท่านช่วยพาไปกราบหลวงปู่ รับรองได้เลยว่า ไม่ผิดหวังกลับไป ด้วยการที่ได้ติดตามรับใช้หลวงปู่สวงเป็นเวลานานพอสมควร จึงทำให้อาจารย์สงวนมีข้าวของที่เป็นของหลวงปู่สวงอยู่ไม่น้อยทีเดียว และในปัจจุบันนี้ ข้าวของเหล่านั้นได้ตกทอดมาถึงอาจารย์แก้วผู้เป็นหลาน ซึ่งในอดีตสมัยที่ยังเป็นเด็กอาจารย์แก้วก็เคยติดตามอาจารย์สงวนไปรับใช้หลวงปู่สวงเช่นกัน อาจจะด้วยเหตุนี้จึงทำให้อาจารย์แก้ว ค่อยๆเริ่มสะสมความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวงมาทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว จนในปัจจุบันนี้ อาจารย์แก้วเป็นทายาทคนเดียวที่ได้รับมรดกข้าวของที่เป็นของหลวงปู่มาจากอาจารย์สงวน แม้แต่บล็อกเหรียญหลวงปู่สวงห้าร้อยพรรษาจำวัดทั่วจักรวาล ก็อยู่ที่อาจารย์แก้ว จากด้วยความศรัทธาที่ค่อยๆสั่งสมมาตั้งแต่วัยเด็ก จนกระทั่งถึงวันนี้ อาจารย์แก้ว ได้เดินตามรอยหลวงปู่สวงคอยช่วยเหลือช่วยรักษาผู้คนที่ได้รับความทุกข์จากโรคภัยต่างๆและจากสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็น นอกจากอาจารย์แก้วแล้ว อาจารย์ดาหวันผู้เป็นภรรยาคู่ใจ ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยจากโรคเส้นต่างๆซึ่งอาจารย์ดาหวันเล่าว่า สวัสดีครับอาจารย์ดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอออาจารย์ดานี่ได้ร่ำเรียนอะไรมาไม่เกี่ยวกับการนวดการจับเส้นเนี่ย
ไม่ได้ร่ำเรียนเลย
แล้วแล้วงี้ไปจับเขาถูกได้ไงเส้นน่ะ
ก็คือครูบาอาจารย์ที่หนูได้อันนี้ที่เพื่อนพา
ครับ
สร้างบุญสร้างกุศลเนาะเอาง่ายๆ
ครับ
ท่านก็จะให้เราตั้งพานครูเจ้าค่ะคือ
เออ
เอ่อขันห้าแล้วก็
อืม
บูชาครูร้อยแปดเจ้าค่ะ
อืม แล้ว
จ้ะ
แล้วเวลานวดนี่เรา เหมือนกับว่าอืม เรานวดไปตามอะไร
ก่อนก่อนที่เราจะนวดให้คนป่วยพอพอให้เขายกพานครูในการขอขมาลากรรมในเจ้ากรรมนายเวรเนาะอันนี้ในตุในความที่หนูเป็นเนี่ยในความที่หนูได้รักษาคนมาอย่างนี้เนาะก็ครูบาอาจารย์ท่านก็พาหนูกล่าวเองแหละไอ้สิ่งเหล่านี้หนูไม่ได้ไปเรียนรู้มาจากไหนหรอกค่ะ
อืม อืม
เพราะทุกสิ่งอย่างมันขึ้นด้วยจิตเนี่ยค่ะ
พานครูนี่มีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อกลวยหนึ่งก็จะเป็นกลวยใบตองเจ้าค่ะมันจะเป็นกลวยใบตองแล้วก็มีธูปสามมีเทียนหนึ่งคู่ดอกไม้หนึ่งคู่ห้ากรวย
อืม
จ้าเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้านั้นก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม
ในความหมายจ้ะ
อ่า
แล้วก็
แล้ว ค่าครูล่ะ
ค่าครูปกติแต่ก่อนหนูก็จะสิบสองแต่ทีนี้ ทีนี้หนูว่าเออถ้าสิบสองมันก็ ไอเราก็สวดมนต์ไหว้พระประจำอยู่เนาะมึงขาถูกขาเทียงก็ไม่มีบางคนคนบางคนเขาทุกข์เขายาก
อืม อืม
ก็ไม่มีติดตัวมาสักบาทอะ
อืม
เลยเออเอา ให้ครูบาอาจารย์องค์ละบาทก็แล้วกันเนาะร้อยแปด
อืม
ก็คือครูบาอาจารย์ไม่รู้จบ
อืม
จ้ะก็ร้อยแปดบาทเจ้าค่ะ
อืม อ๋อหนึ่งร้อยแปดบาท อืม
เจ้าค่ะ เพราะว่าพอขึ้นครูปุ๊บหลังหนูจากรักษาเขาเสร็จอันนั้นแล้วแต่สินน้ำใจที่เขาจะให้หนูหนูไม่ได้เรียกร้องเพราะหนูเรียกร้องไม่ได้คือหนูจะตั้งสัจจะกับครูบาอาจารย์ไว้อ่าคนไหนมีบุญสัมพันธ์ร่วมกับหนูก็ให้ดลจิตดลใจพามานะเจ้าค่ะอยู่อยู่ทิศไหนหนไหนก็เปิดทิศเปิดทางพามาเจ้าค่ะก็ถ้ามาถึงที่หนูก็ยินดียินดีช่วยเหลือ
อืม อืม อืมคนแต่ละคนนี่ใช้เวลานานไหมเวลานวดอ่ะ
มันเราเราต้องดูคนป่วยที่มาค่ะเพราะเพราะบางคนมามาอาการป่วยไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
บางคนก็แค่ปวดเมื่อยตามตัวหรือบางคนแค่ผิดเส้นอืมถ้าบางคนก็ป่วยป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยถ้าติดเตียงจะใช้เวลานานหน่อยค่ะ
อืม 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 เหรอคือว่าครั้งเดียวนี่ไม่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้คือไม่จบ
อืม
เพราะว่าคนป่วยบางคนเข้ามาเขาเป็นแบบลุลุกไม่ขึ้นอ่ะแค่ตักข้าวกินตัวเองไม่ได้อ่ะเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้อ่ะค่ะ
เหรอ มีเคสแบบนี้ไหมที่เราว่ารักษาได้หายแล้วค่อยยังชั่วขึ้นอะไรเงี้ย
มีค่ะมีมีชนิดที่ว่าได้หอบจมหน้าจมหลังมาค่ะพี่มีค่ะ
อ๋อหิ้วหิ้วกันมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หิ้วกันมาเลยคือหมอนรองกระดูก
อ๋อ เหรอ
ในขั้นรุนแรง เป็นหมอนรองกระดูกที่ขั้นรุนแรง
เออ
คือไม่มีกำลังแล้วอะนั่งก็ไม่ได้
เหรอ
ลุกก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้
อันนี้
ตักข้าวกินเองก็ไม่ได้นะคะ
นานนานหรือยังนี่อันเคสนี้นานยัง
จ้ะ เคสนี้เมื่อสามปีที่แล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้เขาปกติแล้วค่ะ
เหรอ
จ้ะมีมีให้สัมภาษณ์ด้วยนะถ้าเออถ้าใครไม่เชื่อก็จะมีอยู่
เหรออ่า <laughs> อ่า
<laughs> ค่ะ
แล้วที่ใกล้ๆเนี่ยที่หายไปเนี่ยมีอะไรมาที่หนักๆหน่อยอ่ะ
เป็นอะไรหมอนรองกระดูกแบบข้างต้นเออพอนวดปุ๊บเขาก็จะดีขึ้นในระดับที่ว่าหมอเคยให้ไปผ่าตัดแต่เรามานวดให้ก็เขาก็ดีขึ้นโดยไม่ต้องไปให้หมอไปหาหมอหรือผ่าตัดค่ะ
อืม อืม
ประมาณนี้
อย่างนี้อาจารย์ดารับประกันได้ไหมหรือว่าเขาหายแน่นะไงอะไรเงี้ย
ก็คือไอ้ถ้าเสมอตัวตัวแม่ครูใดคือเรารู้อยู่แล้วแต่มันอยู่ที่เขาจะมารักษากับเราสม่ำเสมอกับที่เรากำหนดไหม เพราะว่าเออในการที่หนูรักษาเพราะเขาอ่ะกรรมเขาอ่ะทุกคนเนาะที่เป็นอย่างนี้คือโรคภัยโรคาก็ตามเขาก็จะมีเศษกรรมในตัวของเขาที่แฝงอยู่
อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะทานแรงกรรมเขาได้ไหมบางคนน่ะแต่อย่างว่าเนาะคนสมัยนี้คือนวดปุ๊บก็อยากให้หายปั๊บ
เออ
มันจะเป็นอย่างนั้นการรักษานวดเส้นจะไม่ได้เหมือนเรากินยา การกินยาแค่บรรเทาแต่ถ้าเราเหมือนเส้นเอ็นเรามันเริ่มพิการหรือเลือดลมเรามันวิ่งไม่ดีมันก็ต้องรักษาด้วยการนวดเส้นรีดเส้นเจ้าค่ะ
เออแล้วสมมุตินะสมมุติว่ามีคนที่เขาหนักๆเขาเดินทางมาไม่ได้เออเขาอยากให้เดินทางไปหาเขาล่ะเออ
ได้แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายน้ำมันให้หนูเนาะเอออย่างนั้นหนูได้เออเพราะว่าหนูเองอ่ะหนูหนูหนูก็อย่างนี้เนาะ เพราะหนูเองหนูหนูเดินสายนี้หนูไม่ใช่คนมีเงินมีทองหนูไม่ใช่ว่าจะร่ำจะรวยเพราะทุกย่างก้าวของหนูหนูไม่ได้เรียกร้องปัจจัยอะไรกับลูกหลานเลยกับพี่กับน้องเลย
อืม อืม
ค่ะ แต่แค่แค่ร้อยแปดนั่นแหละเจ้าค่ะคือผานครูเจ้าค่ะ
อืม
ประมาณนั้น ได้ยินหลายคนนะที่ว่าโทรมาแล้วเราพอเราได้ยินอ่ะเราสงสารอ่ะเออมันสงสารนะ
อืม
เพราะเพราะเราเข้าใจอ่ะอืมเข้าใจความรู้สึกคนที่เป็นและคนดูแล
อืม
อืม มีเยอะมีเยอะมากค่ะพี่เพราะ <laughs> ทีนี้เรามันก็อยู่ไกลเนาะอืมบางทีลูกหลานก็อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยอยู่ทางอีสานอย่างเงี้ยไปอยู่ทางเหนืออย่างเงี้ยอยู่ทางใต้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม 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 อ่า
อืมก็เลยเออก็เลยว่าอ้าวเราหนูเองหนูก็จะตั้งจิตอธิษฐานอยู่เสมอว่า ลูกหลานหรือพี่น้องป้องปายคนใดที่อยู่ทั่วสารทิศถ้าหนูมีบุญสัมพันธ์ที่หนูจะได้ช่วยเหลือเขาหรือรักษาเขา ก็ขอให้ดลจิตดลใจพาเขามาหาหนูเด้อถ้าให้หนูไปหาน่ะ
อืม อืม
หนูไม่มีปัญญาหรอกเจ้าค่ะเพราะหนูก็ไม่ได้มีปัจจัยที่จะตระเวนไปสร้างบุญอะไรเนาะ วันนี้ก็จะมีมาอยู่ค่ะวันนี้อืม
เหรอวันนี้เขามีอาอาการยังไงที่เขามา
จ้ะ ก็คือเขาโดนรถชนค่ะ
เหรอ
โดนรถชนแล้วก็นอนติดเตียงมาสามปี
วันแรกเหรอวันเนี้ย
แน่มาครั้งที่สี่ค่ะ
อ๋อครั้งที่สี่แล้วเออแล้วเขาดีดีขึ้น
จ้า ดีขึ้นค่ะดีขึ้นจากวันแรกที่เขานั่งนั่งโดยที่เขาคุมตัวเองไม่ได้แล้วน้ำลายมันไหลออกจากปากกันนะคะ
เออ
เออแล้วหน้าตาเขาขาวเผือกมาก
ซีด อ๋อซีดเลยเหรอ
อืม ใช่เจ้าค่ะใช่แต่นี้นวดไปสาม
เขาอาจจะไม่ได้โดนแดดเลยมันอยู่แต่บ้านใช่ไหมขาวเลย
เออขาวแต่ทีนี้มันขาวเผือกมันขาวซีดเลยมันขาวแบบไม่มีเลือดมีเออจ้าประมาณนั้นแล้วก็
เหรอ เออ
นั่งแล้วเขาคุมตัวเองไม่ได้คือน้ำลายเขาไหล
อื
อืม
ม
ก็คือเหมือนเขาไม่รู้สึกอ่ะเออก็คือพ่อแม่เขาก็ว่าพาไปนวดมาหลายที่แล้ว
เหรอ อืมอืม
เออก็คือพาไปนวดปุ๊บก็ไม่มีการตอบสนองในเส้นประสาทการเคลื่อนไหวของเขา
เหรอ
จ้ะ
อืม
แต่มานวดกับหนูนี่ไปสามครั้งแล้วตอบสนอง
แล้ว อืม แล้วเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อก็ไม่ไกลกันใช่ไหม
จ้า
เออยังค่อยยังชั่วหน่อยนะอืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ท่านท่านท่านก็มาด้วยความศรัทธากับหลวงปู่
เออ อืม
แล้วท่านก็ได้ดูที่พี่ได้ถ่ายทอดไปให้เพื่อนได้ชมเพื่อนก็หาอยู่
เหรอ
เออพ่อแกเออพ่อน่ะพ่อแกตามหาพวกหนูมาหนึ่งปีแต่หาไม่เจอ
อืม อืม
ท่านท่านว่าเคยเจอ อาจารย์เมธอ่ะในช่วงที่พี่ลงในที่ว่าโทรมาคุยมั้งปีก่อนนู่นน่ะเจ้าค่ะปีหนึ่งอ่ะ
อืม อืม อ่าอ่า อืมอืม
จ้ะ แกก็ตามหา
ช่วงนั้นที่พี่อู๋โทรไปแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้หายเงียบสองสามครั้งพี่อู๋ก็เลยไม่โทรเลย
อืม ใช่ จ้าน่ะนั่นแหละท่านก็ท่านท่านก็ตามหาอยู่แต่หาไม่เจอแต่ทีนี้เพิ่งมาเจอรอบสุดท้ายเนี่ยแหละที่พี่ที่พี่อยู่ออกนี่แหละเจ้าค่ะ
<laughs> เออ
ตามยันบ้านเลย
อืม
อืม
เออแล้วตอนนี้อ่าตอนนี้อาจารย์ดาก็ช่วยอาจารย์แก้วทำทำกระท่อมหลวงปู่เหรอ
นั่นแหละ ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราช่วยกันอยู่ช่วยกันอยู่อืมเร่งด้วย
เออ อืม อืม แล้วมันประมาณประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เออก็ขึ้นอยู่มาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ
ถ้าว่าเนาะจ้ะประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ
เออ
เอ่อสายทานน้ำใจของลูกหลานที่มาสมทบ
อืม
ทุนเนาะ
อืม
เออที่ว่าหลั่งไหลมาทั่วสารทิศถึงไม่มากแต่เรื่อยๆก็ทำให้พวกหนูได้เริ่มสร้างมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเจ้าค่ะอืมก็เริ่มเริ่มแล้วก็เพราะว่าก็จะทำเป็นสถานธรรมด้วย
อืม อืม อืม
รักษาลูกหลานช่วยลูกหลานด้วย
อืม
หลายๆอย่างแต่ก็จะเลือกตรงนั้นแหละเพราะว่าสถานที่อำนวยหน่อยก็เลย ก็ได้สร้างห้องน้ำไว้รองรับลูกหลานไม่ว่าญาติธรรมทั้งหลายก็ดีหรือว่าคนป่วยก็ดีแล้วก็ผู้มาดูแล
อืม
ลูกหลานที่ป่วยก็ดีก็จะมีสร้างห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องครัวไว้รองรับนี่นี่จุดหลักๆที่จะต้องทำไว้เจ้าค่ะ
อืม จะ เออแล้วไฟไฟฟ้าล่ะ
ไฟฟ้าก็ว่าจะใช้แผงอ่ะนะโซลาร์เซลล์อะไรอ่ะนะอืมค่ะพี่
อ๋ออ๋อโซลาร์เซลล์
จ้าเพราะมันไฟเอ่อสายไฟหรือเสาไฟมันเข้าไปถึงกลางทุ่งนาไม่ได้ก็จะใช้ตรงนั้นเอาค่ะ
อ๋อ อืม โอ้มันห่างสายไฟนี่มันห่างกันไกลไหม
โหไกลไกลแล้วมันเป็นทุ่งนาด้วย
เหรอ เหรอ
ค่ะ
อืมห่างประมาณกี่โลเนี่ย
ค่ะ โอ้ยมันออกจากไฟฟ้าไปมันก็ประมาณสองกิโลกว่าได้มั้งเจ้าค่ะประมาณนั้นแล้วก็ทางเข้าก็ต้องอ้อมไปทางนู้นอีกแต่ช่วงนี้ที่เข้าไปได้ก็คือมันหน้าแล้งไงคะพี่
เหรอ อ๋อเหรอ
เออที่ได้เข้าไปได้จ้ะ มันจะผ่าทุ่งนาไปได้ไง
หน้าหน้าฝนเข้าไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าหน้าฝนจะทำทางเข้าอีกอีกด้านหนึ่งค่ะ
ใช้เงินเยอะเลยคราวเนี้ย
เออก็นั่นแหละพอดีก็มีรถมีรถของน้องเออแต่เราก็ต้องหาปัจจัยค่าน้ำมันให้ให้เขาเนาะ
อ๋อ อืม
อืมดีมีรถไถอยู่เจ้าค่ะแต่เราก็ต้องหาปัจจัยค่าน้ำมันให้น้องเพราะน้องเขาก็จะเกตให้ทำให้เจ้าค่ะ
เออ อืม เออแล้วเบอร์ของอาจารย์ดากับอาจารย์แก้วมีไหมล่ะ
อ๋อของหนูก็ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกห้า
แปดหกห้า
เจ็ดสองหกเก้าจ้ะพี่
เจ็ดสองหกเก้า
ก็นี่ก็ add ไลน์เบอร์มาเลยค่ะเพราะหนูตั้งเป็นจ้า
เหรอ
add ไลน์เบอร์ค่ะ
อืม อ่าซ้ำอีกทีนะเบอร์เลยนะศูนย์เก้าสองเหรอ
จ้า จ้าศูนย์เก้าสองแปดหกห้าเจ็ดสองหกเก้าจ้ะ
สำหรับเออท่านที่ร่วมประสงค์นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องใช้ปัจจัยอีกเยอะเลยในการที่จะสร้างกระท่อมหลวงปู่แล้วอืมไหนเลยจะต้องเอ่อทำไอ้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้เป็นกระแสไฟฟ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทางที่จะเข้ามาที่แล้วเบ็ดเสร็จถนนนี่พอคร่าวๆได้ไหมประมาณเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ
เอาเราเอาขั้นต่ำสักหมื่นห้าเนี่ยเออเอาแค่ว่าฐานเลยก็หนูวางไว้แค่นี้แหละหนูไม่กล้าไปกาไกลไง
โอ้ย อะไร
<laughs> ถ้ามันเอาแบบหมื่นห้าหมื่นหนูก็ใจไม่ดีเหมือนกันไง
อ้าว อ่ะ
อืม
เฮ้ยหมื่น
จ้าหนูก็เลยว่าเออ
หมื่นกว่าบาทนี่มันทำถนนได้ถนนได้แค่ฟุตเดียวมั้งถนนนะหมื่นห้า
ถ้าว่า โอ้ยแต่ถนนน่ะถนนที่จะเข้าเส้นทางนู้นน่ะมันจะอีกคนละเส้นอยู่ประมาณโลเกือบสองโลค่ะจะถึงที่สถานธรรม
เออ เออ
อืม
แล้วตอนนี้มันมีทางทางรถอยู่ไหมมีไหม
จ้า ก็ไม่มีอะน้องน้องเขยอะน้องน้องเขยน้องสาวเขากำลังเกตแต่งนี่ให้แต่ทีนี้ใจหนูหนูก็อยากได้ดินนะค่ะอยากได้ดินมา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 เท
เออ
ร้อยรถนี่มันจะพอไหมนี่แต่ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อืมหนูก็คิดว่าเพราะว่าถ้าเรามีดินเนี่ยมีดินมาเทอย่างเงี้ยมันจะเกตแล้วก็ปรับทางถนนเข้าได้ง่ายขึ้น
อืม โอ้โห อืม ทุกคนที่ได้มาพบเจอล้วนแล้วแต่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงล้วนแล้วแต่เคยมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ทั้งนั้น อย่างเช่นอาจารย์แก้วกับอาจารย์ดา ที่เดินตามรอยหลวงปู่ช่วยเหลือผู้คน หากไม่มีบุญสัมพันธ์กันแล้วไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ฉะนั้น เรามาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อให้อาจารย์ทั้งสองท่านสามารถสร้างกระท่อมถวายหลวงปู่สวงและสถานที่ช่วยเหลือคน พร้อมทั้งสามารถใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ด้วย หากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบุญ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ อาจารย์ดาหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า เจ็ด สอง หก เก้า อาจารย์แก้วหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม สี่ หนึ่ง เก้า สอง เก้า สำหรับท่านที่ร่วมบุญตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไป นอกจากจะได้รับพระหลวงปู่สวงห้าร้อยพรรษาประจำวัดทั่วจักรวาลแล้ว ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จะเขียนชื่อของท่านลงบนว่าว ที่ทำมาจากผ้าจีวร เพื่อถวายหลวงปู่สวงที่กระท่อมอาจารย์แก้ว โดยทางช่อง จะขอชื่อของท่านที่ร่วมบุญตั้งแต่ห้าร้อยบาทจากอาจารย์แก้ว แล้วนำมาเขียนลงบนว่าว เพื่อนำไปให้อาจารย์แก้วในวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วัดเพลินเพชรสามพรานจังหวัดนครปฐม และในคลิปหน้า เรามาพบกับการสัมภาษณ์อาจารย์แก้วอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งของหลวงปู่ที่อาจารย์แก้วได้รับมรดกมาจากอาจารย์สงวนไม่ว่าจะเป็นเส้นเกศาของหลวงปู่ ที่อาจารย์สงวนเป็นผู้ปรงให้กับหลวงปู่เอง และเชือกว่าวของหลวงปู่สวงที่อาจารย์แก้วนำมาถักเป็นสร้อยแล้วนำมาคล้องคอตลอด ฟันของหลวงปู่ ย่ามที่หลวงปู่ใช้ติดตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน และของสำคัญอีกหลายชิ้น ที่อาจารย์แก้วจะนำออกมาโชว์ให้กับทุกท่านได้เห็น เพียงที่ช่องท่องตำนานไปกับอริชัยเพียงที่เดียวเท่านั้นรอชมในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ